คุณผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์กับการไปเที่ยวฟาร์มจระเข้ที่สมุทรปราการบ้างหรือเปล่าครับผมก็ ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยเขาเตรียมกลับมาเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งนะฮะอีก1เดือนข้างหน้านะครับก็คือวันที่1เมษายนนั่นเองนะครับหลังจากที่เขาปิดให้บริการไปกว่า2ปีเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ถูกผลกระทบนะฮะจากโควิด -19 นั่นเองนะฮะร้านอาหารบางร้านเนี่ยต้องปิดไปเลยนะฮะกิจการบางอย่างเนี่ยต้องเลิกไปเลยนะฮะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการก็ปิดไปกว่า2ปีครับแต่ว่าเตรียมตัวที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง1เมษายนนี้นะครับใครๆที่ อยากจะพาคนที่บ้านไปเที่ยวฟาร์มจระเข้ไปดูจระเข้ก็เตรียมตัวก็แล้วกันนะฮะคือประสบการณ์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะในการไปเที่ยวฟาร์มจระเข้อย่างผมเองเนี่ย เนื่องมาจากว่าน้าเนี่ยฮะอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการแล้วเราก็จำได้ว่าเวลาที่เราจะต้องไปบ้านน้าเนี่ยนะฮะที่สมุทรปราการเนี่ยสิ่งสำคัญอันหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ จะต้อง ถูกพาไปเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับผมเราก็เดินไปเนี่ยเดินเดินจระเข้อยู่ข้างล่างนะครับเขาก็จะบอกเราว่าให้ระวังให้ดีนะจะตกไปเดี๋ยวจระเข้จะกินนะประมาณแบบนี้นะฮะเราก็จำภาพของฟาร์มจระเข้ได้ว่าเราก็จะต้องเดินไปตามทางไม้ประมาณแบบนี้นะฮะแล้วก็มี ที่กั้นนะครับแล้วก็ไปดูการแสดงนะฮะที่เขาก็จะมีคนใส่ชุดสีแดงๆนะครับแล้วก็เรียกว่าโชว์ว่าสามารถสั่ง จระเข้ได้นะฮะเอาหัวเข้าไปในปากจระเข้อะไรประมาณแบบนี้นะฮะมันเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีอันตรายแล้วมันก็น่ากลัวด้วยเนาะเวลาเราไปเจอหนองน้ำหรือว่า เราต้องลงน้ำเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราก็จะกลัวจระเข้นะฮะหรือแม้กระทั่งตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ถูก คล้ายๆเหมือนถูกบอกมานะฮะเขาก็เล่ามาบอกเนี่ย ถ้าลงเรือไปอยู่ในคลองอะไรเนี่ยอย่าพูดคำว่าจระเข้นะซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลนะฮะแต่เราก็ฮะเหรอ มันจะมีจระเข้มาเหรอนะคือมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาอาจจะหลอกเราก็ได้นะครับเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเชื่อว่า ถ้าเราไม่ไปตามหาเหตุผลเนี่ยเราก็จะถูกแบบ memory เอาไว้ว่าเวลาลงเรืออยู่ในคลองห้ามพูดคำว่าจระเข้นะอะไรประมาณแบบนี้นะฮะแต่พอเราโตขึ้นบางทีเราก็หาคำตอบเจอนะฮะหรือว่าเราก็อาจจะไปรู้ความจริงนะฮะหรือว่าไป หาคำตอบในสิ่งที่เราเคย ถูกสอนมานะฮะถูก memory มานะครับแล้วก็ทำให้เรานั้นคลี่คลาย และเราก็ไม่เชื่อไอ้สิ่งที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่ตอนเด็กก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะหรือแม้กระทั่งนะครับอย่างเรื่องราวของจระเข้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยลิ้มลองเนื้อจระเข้นะผมเชื่อเช่นนั้นนะเพราะว่าพอจระเข้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่ามันถูกเลี้ยงมันถูก นำมาแค่มาโชว์เท่านั้นนะฮะแต่ตอนหลังจระเข้มันก็ถูกนำไปทำทางการพาณิชย์นะ ไม่ว่าจะเป็นหนังของมันนะฮะก็ถูกนำไปทำกระป๋องกระเป๋าทำอะไรต่างๆนานาเนื้อก็ นำมาเป็นอาหารอย่างนี้นะครับผมเองเคยลองเนื้อจระเข้ครั้งหนึ่งนะจำได้ตอนนั้นไปที่อาหรับเอมิเรตส์นะครับแล้วก็เนี่ย ตอนที่ไปนั่งทานอาหารเนี่ยเขาพูดมาว่ามันมีเนื้อจระเข้เราก็เลย สักหน่อยสักหน่อย <laughs> ลองสักหน่อยแต่ว่าพอลองเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับ มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดๆอะไรประมาณนี้นะเท่าที่จำได้แล้วก็อาจจะมีกลิ่นเหม็นๆเล็กน้อยนะฮะอันนี้เท่าที่เราได้สัมผัสมาแต่ว่าเนื้อมันจะใกล้เคียงกับไก่มันไม่ได้เหมือนไก่นะแต่ว่ามันใกล้เคียงกับไก่นะครับอาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะฮะที่อาจจะไม่ถูกใจเรานะครับแล้วก็มีรสชาติออกเปรี้ยวสักนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่มีประสบการณ์กับจระเข้นั่นเองแต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟาร์มจระเข้ที่สมุทรปราการก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับทาง LINE แอดของ Smile Radio เรานะฮะและผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณจะไปเที่ยวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเดี๋ยววันที่1เมษายนนี้เขาจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ